เฮียงข้างสนาม เฮียงข้างสนามครับเมื่อนี้มาเบิ่งการเปิดการซื้อขายนักเตะสิบแข่งฉลามชลวรชิตทุสิทธิคาตัวสโมสรชลบุรีเรียนสนั่นตลาดซื้อขายนักเตะเลขสองของไทยลีกครับฤดูกาลหนึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่ชลบุรีขายวรชิตกนิษฐ์ศรีครับบำเพ็ญให้กับทางด้านเปกีปทุมไปมูลค่าถึงห้าสิบล้านบาทนั้นถือว่าเป็นข่าวฮือฮาในช่วงจบลีกแรกลีกสูงสุดของไทยบ่หน่อยทีเดียวครับหากย้อนอดีตถึงปัจจุบันครับต้องบอกว่าฉลามชลเป็นทีมที่ต้นแบบสโมสรลูกหนังอาชีพนะครับมีรายได้จากการขายนักเตะเข้าสโมสรบ่หน่อยเลยทีเดียวโดยเมื่อรวมๆแล้วครับมีตัวเลขอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านบาทครับมีผู้ใดกันแน่ไปย้อนดูครับมูลค่าของนักเตะที่ชลบุรีขายไปกันได้เลยครับคนแรกครับเนฟาเบโนโอลิเวล่าครับปี สองพันแปด ครับขายครับไปครับทางด้านอ่าเมลเบิร์นครับวิกตอรี่ครับในค่าตัวสี่ล้านบาทคนที่สองครับสุริสุกาครับปี สองพันสิบสอง ครับไปบุรีรัมย์ในค่าตัวห้าล้านบาทคนที่สามก็จะเป็นณัฐพงศ์ครับสมนาครับปี สองพันสิบห้า ไปสุพรรณบุรีครับในค่าตัวหกล้านบาทคนต่อมาครับคนที่สี่ครับอดุลละโสครับปี สองพันสิบหกครับไปบุรีรัมย์ในค่าตัวสิบล้านบาทคนที่ห้าก็จะเป็นทางด้านสินทวีชัยครับหาไทยรัตนกุลครับอ่าปี สองพันสิบหก ไปสุพรรณบุรีในค่าตัวสิบสองล้านบาทคนที่เก้าครับโปเก้าอนันต์ครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับไปแบงคอกยูไนเต็ดครับในค่าตัวยี่สิบล้านบาทคนที่เจ็ดครับปากิจดีพร้อมครับปี สองพันสิบเจ็ด ไปเมืองทองยูไนเต็ดครับในค่าตัวห้าล้านบาทคนที่แปดครับนูรุ่นครับศรีย่านเกมครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับไปการท่าเรือยี่สิบล้านบาทคนที่เก้าก็เป็นลูเคียนครับอันเมดาครับปี สองพันสิบเก้าครับไปที่จูบิโลอ่าอีวาตาครับในค่าโตสิบห้าล้านบาทคนสุดท้ายครับคนที่สิบครับวรชิตครับกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เองครับไปบีจีปทุมครับในค่าโตห้าสิบล้านบาทรวมได้ได้ครับจากการขายนักเตะของชลบุรีปีนี้ครับฤดูกาลนี้ครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านบาทครับนั่นคือครับดินตลาดซื้อขายนักเตะเลขสองของไทยลีกครับฤดูกาลหนึ่งครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับของทางด่านชลบุรีครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับจัดไปพี่น้อง